สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์วิธีการทำเมนู cold brew อร่อยๆนะคะ ปกติแล้วอะค่ะ cold brew เนี่ยก็คือจะเป็นเมนูกาแฟที่เราอะค่ะใช้แช่กาแฟกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำในอุณหภูมิห้องปกติใช่ไหมคะ ก็คือเราจะไม่ใช้น้ำร้อน เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้น้ำร้อนนะคะความร้อนมันจะสกัดความขมความเข้มความไหม้ของกาแฟออกมา เพราะเวลาที่เราชง cold brew ด้วยน้ำเย็นนะคะที่เคยแชร์ในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าเราก็คือใช้เป็นน้ำเย็นแล้วเราก็จะได้มาเป็นกาแฟที่มีความแบบสดชื่นนะคะ มีความแบบเปรี้ยวเบาๆหวานๆอย่างเงี้ยนะคะ มีความแบบผลไม้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์ cold brew อีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะแช่กาแฟกันด้วยนมสดค่ะ ก็คือเราใช้เป็นนมสดรสจืดนี่แหละค่ะ เอามาแช่นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านค่ะ เคยมีคำถามมาว่าแบบคืออยากลองกาแฟ cold brew แต่แบบว่า คือทานกาแฟดำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็เลยมามีไอเดียค่ะว่า เอ๊ะถ้าหากว่าเราแช่กาแฟด้วยนมสดอะค่ะ เราจะได้กาแฟออกมารสชาติยังไง ก็เลยอยากจะมาทดลองนะคะ แล้วทีนี้ก็ทดลองไปด้วย แล้วก็มาแชร์ไปด้วยกันด้วยเลยนะคะ เราจะมาดูค่ะว่าพอเราแช่กาแฟด้วยนมสดเนี่ยค่ะ เราจะได้กาแฟ cold brew ออกมารสชาติที่อร่อยหรือว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ วันนี้กาแฟที่เน่ใช้นะคะ ก็คือยังเป็นตัว Italian roast นะคะ ก็อาราบิก้าคั่วกลางเข้มนี่แหละค่ะ หรือว่าเป็นกาแฟเบอร์ 4 นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะทำ cold brew วันนี้นะคะ นี่ก็จะใช้มาเป็นตัว French Press แบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็น French Press ของโบดุมนะคะ เป็นขนาด 1 ลิตรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำกัน เรียกว่าคือเผื่อสำหรับบางท่านที่อยากจะทำทีละหลายๆสูตรอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ กาแฟสำหรับ cold brew นะคะ เราก็จะต้องบดหยาบนะคะอันนี้เนี่ยก็คือเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะบดความหยาบประมาณนี้นะคะ เรียกว่าประมาณน้ำตาลทรายแดง หรือประมาณแบบ ขนมปังป่นๆหยาบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยประมาณน้ำตาลทรายหยาบอย่างนี้นะคะ เราไม่บดละเอียดนะคะสำหรับ cold brew เพราะว่าเราต้องแช่กาแฟเขาอะค่ะ อยู่ถึงประมาณสัก 8-24 ชั่วโมงแถวๆนี้นะคะ หรือบางคนลากยาวไป 48 ชั่วโมงก็มี เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่ถ้าหากว่าเราแช่มาด้วยเวลาแบบนี้ ถ้าเราใช้กาแฟบดละเอียดนะคะเดี๋ยวเป็นว่ากาแฟมันถูกสกัดมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ cold brew อะค่ะ ก็เลยต้องมาเป็นกาแฟบดหยาบนะคะ ทีนี้สูตรสำหรับเวลาที่เราจะทำ cold brew ให้เข้มข้นหน่อยนะคะ เนี่ยก็เลยจะใช้เป็นอัตราส่วนที่ 1:10 ก็คือหมายความว่าเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟนะคะที่ 10 กรัมเนี่ย เราจะใช้นมสดนะคะที่ 100 กรัมนะคะ เพราะนั้นถ้าเป็นน้ำก็เหมือนกันนะคะ ก็ลองใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ หรือใครชอบเข้มมากเข้มน้อยก็ปรับเอานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เน่จะมาลองทำสัก 3 สูตรแล้วกันนะคะ เผื่อเราได้น้ำกาแฟ cold brew ที่เป็นนมออกมาเงี้ยค่ะ เป็นลาเต้ cold brew แล้วกันเนาะ เผื่อเราจะมาทำเป็นเมนูอื่นๆได้อะไรเงี้ยนะคะ เน่ก็เลยว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้นมสดใส่ด้วยอัตราส่วนวันนี้เราก็คือจะทำเป็นแบบ 3 สูตรค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่ก็คือจะใส่กาแฟมาที่ 30 กรัมนะคะใส่กาแฟมาเลยดีกว่า นี่นะคะกาแฟ 30 กรัมค่ะ จะมาบดด้วยเครื่องบด iMix OD ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าคือเราสามารถกดปุ่มนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาบดมาให้หมดได้เลยค่ะ หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เท่าเดิมเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ค่ะ 30-31 กรัม โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอเราได้กาแฟมาแล้วนะคะ นี่ก็จะมาใส่เลยค่ะ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่นมค่ะ พอกาแฟ 30 กรัมค่ะ นมก็จะต้องเป็น 300 เนาะ นี่ก็ใส่มานะคะ 300ประมาณนี้นะคะ เลยนิดหน่อย เนี่ยค่ะ ก็นม 300 นะคะ เท่ากับว่าอัตราส่วนของเราก็คือ1 ก็คือ1ต่อ10นะคะ 30 ต่อ 300 เนี่ยก็เทนมไปเลยค่ะ นมสดรสจืดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ช้อนมาคนเขานิดนึงนะคะ กดกาแฟให้แบบว่าลงไปจมอยู่ที่ใต้นมเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กดกดกดเขานิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ เอาฝานะคะ ปิดให้ ตัวฟิลเตอร์ค่ะ เขากดกาแฟจุ่มนมลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ปิดคาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเน่ก็จะไปแช่
ประมาณแช่เย็นนะคะ
ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ 8 โมงเช้าแล้วค่ะ เน่ก็เอากาแฟออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็เท่ากับว่าเน่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน 15 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเราจะได้กาแฟ cold brew แบบ cold brew latte แบบนี้ ออกมาด้วยรสชาติยังไงนะคะ เดี๋ยวเน่กดกันเลยนะคะ กดนะคะ พอกดแล้วเราก็เทค่ะ เอามาเป็นสีแบบว่าน้ำนมกาแฟเลยค่ะ ทีนี้พอเราได้มาแล้วอย่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าเราได้รสชาติกาแฟเป็นยังไง ดีเลยอ่ะ คือได้เป็นนมที่มีความเข้มของกาแฟค่ะ ดื่มง่ายอ่ะเนี่ยว่านะ ก็คือสำหรับแบบบางท่านที่แบบไม่ชอบกาแฟดำอะค่ะ ลองแบบนี้ก็ได้นะ ก็ได้เป็นกาแฟเข้มๆเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเข้มมัน สมมุติว่าบางคนบอกว่า เอ้ย ชอบทานหวานนะคะ เน่ก็เลยเตรียมนมผสมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเติมนมผสมกันนะคะ ว่าเราจะได้รสชาติกาแฟเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเทกาแฟที่เหลือก่อนนะคะ มาอีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวนี้จะลองใส่ นมผสมนะคะ มาสักครึ่งออนค่ะ 15 ml แล้วกัน นี่นะคะ ใส่มาเลย ก็คือถ้าที่บ้านใครถ้าทำ cold brew แบบนี้นะคะ ใส่เป็นนมข้นหวานธรรมดาก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีข้นหวานข้นจืดก็ใส่อย่างนี้ได้เลยค่ะ เอาหวานมากหวานน้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้เน่ลองใส่มา 15 ml ค่ะ ประมาณครึ่งออน เดี๋ยวมาลองชิมกัน อร่อยเลยอ่ะ กลายเป็นเหมือนกับแบบลาเต้เย็นที่แบบว่าเข้มมันหวานเยี่ยม ดื่มง่ายเลยนะคะเนี่ย ก็ลองทำกันดูก็ได้นะคะสำหรับเมนู cold brew ที่แบบว่าเราเปลี่ยนจากกาแฟดำมาเป็นกาแฟนมค่ะ เน่ให้ชื่อว่าเป็น cold brew latte แล้วกันนะคะ ลองดูค่ะ ก็เราจะได้กาแฟนมที่แบบดื่มง่ายๆ เหมือนนมกาแฟ แต่ว่าได้ความเข้มของกาแฟ แล้วก็เรียกว่าด้วยการสกัดที่อย่างที่บอกค่ะว่าพอเป็น cold brew แล้วเนี่ย การสกัดกาแฟมันไม่ได้ดึงความขมความไหม้ค่ะ มันเลยทำให้เราได้เป็นลาเต้ที่แบบว่า คือเข้มนุ่มๆนะคะ ลองดูค่ะ ถ้ายังไงแล้ววันนี้เน่ก็มาลองแชร์ไอเดียให้ดูนะคะ ว่าวิธีการที่เราจะทำ cold brew อร่อยๆที่บ้านนะคะ หรือจะทำขายก็ได้ค่ะ ได้รสชาติกาแฟออกมาอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าลองทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาบอกกันได้นะคะ ก็มาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไร อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงานด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เช้านี้เน่ก็มีกาแฟดื่มอร่อยๆแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ